สามปีนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ยังมีทรงอยู่นะคะ วันนี้ก็มาเติมค่ะเป็นคอร์สที่สองเนาะ
คอร์สที่สอง
ค่ะทำจบคอร์สสามครั้งไปแล้วนี่ใช้ชีวิต มั่นใจไหมคะ
มั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ
อ่า
คือ ไม่ค่อยคิดเรื่องผมเลย คือมันดูเป็นธรรมชาติเราก็ใช้ชีวิตเหมือนคนตัดผมสั้นเหมือน
อืม ค่ะ
skinhead ทั่วไปอะ
อ่าฮะสำหรับคนรอบข้างค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีใครรู้นะครับเขาจะมาถามว่าพี่ทำทำยังไงให้หน้าผากเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้
อ๋อ
ใช่
คือคนเขาก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมา
ใช่ครับ
ค่ะในความมั่นใจนี่ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติใช่ไหมคะ
ปกติเลยครับ
ค่ะ
แต่ก็เราก็เวลาเราเวลาออกแดดเราก็ใส่หมวกเพราะว่ามันร้อนอยู่แต่ว่าอยู่ปกติก็ถอดหมวกได้
อืม ถอดหมวกได้ใช้ชีวิตได้เหมือนคนผมปกติเนาะค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แสดงว่าลดปมด้อยได้จริงใช่ไหมคะ
ได้จริงครับได้เลยครับ
อ่าฮะ
ใช่
การตัดผมนี้เป็นภาระในการใช้ชีวิตไหมคะ
ไม่เป็นเลยครับมีแบตเตอเลี่ยน
ค่ะใช้เวลากี่นาทีในการทำเอ่ย
ประมาณนาทีสองนาทีก็เสร็จแล้วครับ
ว้าวแสดงว่าเก่งมากเนาะ
ใช่
ค่ะคือถ้าชำนาญก็ใช้เวลาประมาณนี้สำหรับการใช้ชีวิตของคุณตองเนี่ยคือสามปีได้ประมาณนี้คือก็ถือว่าโอเคนะยังดูธรรมชาติอยู่ค่ะเออคุณตองนี่แบบออกกำลังกายปกติไหมคะ
ออกกำลังกายปกติครับก็
หลายคนก็สงสัยว่าเออการแบบที่เราออกกำลังกายมีเหงื่อมันจะมีผลกับการจางไหมก็อันนี้ก็สามปีแล้วเนาะคุณตองก็ออก
ใช่ครับ
ออกกำลังกายเป็นประจำเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เวลาออกแดดก็ใส่หมวกใช่ไหมคะ
ใช่ครับออกแดดต้องใส่หมวกถ้าไม่ใส่หมวกมันจะ
ค่ะ มันจะร้อนก็มีผล
มัน มีผลครับ
ในการยืดอายุเหมือนกันเนาะค่ะ
ใช่
เปรียบเทียบคอร์สแรกและหลังทำสามปีค่ะ